สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับผมจะเน้นย้ำนะเรื่องของความขัดแย้งและปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยที่โดดเด่นกว่านะปัญหาทางเศรษฐกิจการเงินจริงๆแล้วมันพันกันสองเรื่องนี้โยงกันนะครับซึ่งใครดูคลิปผมเนี่ยการป้อนกลับแบบบวกของมันเนี่ยความหมายคือเช่นนี้นะครับมาฟังข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับในตะวันออกกลางนะครับ การเตือนระเบิดเวลาของอิหร่านนะสำหรับการกระทำของคู่หุ้นส่วนตะวันออกกลางนะครับของสหรัฐ วิกฤตการณ์ภูมิภาคครั้งใหญ่อิหร่านเตือนนะครับพันธมิตรตะวันออกกลางของสหรัฐ อิหร่านนะครับเรียกร้องต่อบรรดาชาติมุสลิมนะที่จะปฏิบัติการอย่างเฉียบขาดท่ามกลางสงครามกาซา ชีอะอิหร่านพร้อมที่จะขยายบรรดาความสัมพันธ์นะครับกับซุนนีซาอุดิอาระเบีย อิหร่านนะครับได้เตือนว่าหนึ่งวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่เนื่องมาจากการแทรกแซงของสหรัฐและการสนับสนุนของพวกเขาต่ออิสราเอล การเตือนนั้นนะครับได้ออกมาโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิหร่านนายพลจัตวาโมฮัมหมัดรีซาแอสเทียนี หัวหน้ากลาโหมของอิหร่านนะครับได้เตือนของวิกฤตการณ์ในช่วงระหว่างการประชุมหนึ่งนะครับร่วมกับทูตของซาอุดิประจำกรุงเตหะราน แอนเทียนีนะครับได้กล่าวว่า นะครับการแทรกแซงนะครับของบรรดาชาติตะวันตกในตะวันออกกลาง สามารถสร้างความสลับซับซ้อนสถานการณ์นั้นหัวหน้ากลาโหมของอิหร่านนะครับได้ตำหนิการสนับสนุนของสหรัฐต่ออิสราเอลในสงครามของพวกเขาต่อฮามาส แอสเทนีนะครับได้ประณามนะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้วก็อาชญากรรมสงครามของอิสราเอลต่อบรรดาชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเขาได้กล่าวอ้างว่าอิสราเอลมีและก็จะไม่บรรลุผลสำเร็จใดๆของบรรดาวัตถุประสงค์ต่างๆที่ได้ประกาศไว้ของพวกเขาในฉนวนกาซา แอสทินีนะครับได้เรียกร้องต่อบรรดาชาติมุสลิมต่างๆที่จะลงมือกระทำอย่างเฉียบขาด และการวางท่าทีนะครับที่ร่วมมือกันมากขึ้น หัวหน้าของกลาโหมอิหร่านนะครับได้ เรียกอิหร่านและก็ซาอุดินะครับว่าเป็นผู้แสดงที่สำคัญในการคงรักษาเสถียรภาพนะครับทางภูมิภาค เขาได้กล่าวว่าชาติมุสลิมทั้งสองนั้นเตรียมความพร้อมนะครับ ที่จะขยายความสัมพันธ์ต่างๆทางกลาโหมทางการทหารและก็ทางเทคนิค การเตือนครั้งใหญ่ของอิหร่านนะครับกล่าวโดยนายพลโมฮัมหมัดรีซา แอสทินีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิหร่านนะครับว่า เงื่อนไขต่างๆของวันนี้ในภูมิภาคเป็นความอ่อนไหวและสลับซับซ้อนการแทรกแซงและการสนับสนุนของสหรัฐและพวกตะวันตกนะสามารถที่จะสร้างความยุ่งยากซับซ้อน ของบรรดาเงื่อนไขต่างๆทางความมั่นคงในภูมิภาคนั้นและทำให้เป็นหนึ่งวิกฤตการใหญ่ทางภูมิภาค ปาเลสไตน์เป็นประเด็นหลักของโลกอิสลามและทั่วโลกมันมีความจำเป็นสำหรับบรรดาประเทศมุสลิมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบรรดารัฐทางภูมิภาคที่สำคัญต่างๆที่จะลงมือกระทำอย่างเฉียบขาด และวางท่าทีความร่วมมือกันมากขึ้นในเรื่องนี้ที่จะเติมเต็มบรรลุภารกิจทางศาสนาและมนุษยธรรมของพวกเขา อิสราเอลนะครับได้ทำลายกาซาแหลกรานนับตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคมนะครับเมื่อฮามาสได้สังหารชาวอิสราเอลไปราว หนึ่งพันสองร้อย คน ชาวปาเลสไตน์นะครับมากกว่า สองหมื่นแปดพัน คนนะครับได้ถูกสังหารในการโจมตีต่างๆของอิสราเอลต่อฉนวนกาซา อิสราเอลนะครับในขณะนี้กำลังครุ่นคิด หนึ่งการปฏิบัติการทางการทหารทางภาคพื้นดินในเมืองราฟานะครับที่หนาแน่นแออัดนะครับของกาซา ราฟาเป็นเขตนะปลอดภัยสุดท้ายนะครับในกาซาเป็นที่พักหลบภัยแก่บรรดาชาวปาเลสไตน์พลัดถิ่นนะครับราว หนึ่ง ล้านคน อิสราเอลนะครับได้แย้งว่าปฏิบัติการ ไอ ดี เอฟ ในราฟาเป็นความสำคัญสำหรับชัยชนะของพวกเขาต่อกลุ่มฮามาส อิสราเอลนะครับเชื่อต่อไปว่าตัวประกันราว หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะครับที่ถูกจับกุมโดยฮามาสเนี่ยอยู่ในเมืองราฟานะครับวันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่านะทาง เอ่อเขาเรียกว่ามหาอำนาจในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยก็คืออิหร่านกับซาอุดิอาระเบียเนี่ย ก็จะมีความร่วมไม้ร่วมมือกันมากขึ้นนะซึ่งก่อนหน้านี้มีความขัดแย้งกันแต่ดูเหมือนว่า ในประเด็นของปาเลสไตน์เนี่ยจะมีความคิดเห็นที่สอดคล้องกันนะก็มีความร่วมไม้ร่วมมือมากขึ้นเพราะฉะนั้นทางหัวหน้ากลาโหมนะของทางด้านอิหร่านจึงมีการพูดกับทูตของซาอุดิอาระเบียนะครับว่า เหมือนกับระมัดระวังนะครับว่าอาจจะนะมีสงครามใหญ่เกิดขึ้นได้นะครับในภูมิภาคนี้มันสองชาตินี้มีบทบาทสำคัญเป็นผู้เล่นสำคัญนะในภูมิภาคที่จะทำให้มีเสถียรภาพนะทางความมั่นคงในภูมิภาคนี้ปัญหาต่างๆเนี่ยนะทางอิหร่านอ้างนะครับก็อ้างมาจากสหรัฐแล้วก็ตะวันตกนะที่เข้ามาแทรกแซงเข้ามาสนับสนุนอิสราเอลนั่นเองนะครับต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ